นะคะต่อไปเป็นพันธมิตรการสร้างประเทศของเรานะคะ ขอเชิญคุณทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ
พี่ดานโนสวัสดีครับ ครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับผ่านพี่น้อง สื่อมวลชนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาร่วมงานนะครับ Road to World Pride Bangkok 2028 นะครับก่อนที่จะเริ่ม ก็ต้องทดสอบไมค์ ก่อน ฮัลโหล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  ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับโอเคขอบคุณมากก่อนที่จะเริ่มก็ต้องทดสอบไมค์เล็กน้อยนะครับว่าตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับก่อนที่จะลงรายละเอียดในการแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่านะครับแล้วก็คณะผู้จัดทุกอย่างก็คงจะต้องพูดคุยกันถึงเรื่องทิศทางนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมนะครับสั้นๆเลยเนี่ยผมคิดว่าในฐานะ ที่ จะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลนะครับของพรรคก้าวไกลแล้วก็ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยต้องมองเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ Pride Month ครับ มันคือ Pride Always แน่นอนว่าวันนี้เรามาเฉลิมฉลองกันนะครับมีศิลปินมามากกว่า 80 ท่านนะครับที่ทำให้เราตระหนักแล้วก็สร้างความยอมรับสร้างความตื่นรู้ในสังคมไทยมีศิลปินมากมายที่จะมาพูดถึงกัน เรามาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้มาร่วมงานกันในวัน Bangkok Pride วันที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับตั้งแต่บ่าย 2 ถึง 2 ทุ่ม เรามาร่วมมือร่วมใจกันกับรัฐบาลชุดไปกับทางกรุงเทพมหานคร ในการที่จะให้กรุงเทพนะครับเป็นเมืองที่จะจัด World Pride ในปี 2028 ปีนี้จัดที่ซิดนีย์นะครับ 2025 จัดที่วอชิงตันดีซี ปีต่อมาจัดที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ ปีที่ 2028 ก็ต้องพูดกันให้ชัดๆครับว่าภายใต้รัฐบาลของพรรคก้าวไกลภายใต้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์จะทำงานกับผู้ว่าชัชชาติ ในการ ขอบคุณมากครับ ในการนำ World Pride ปี 2028 มาจัดที่เมืองที่กรุงเทพมหานครต่อจาก 3 เมืองใหญ่ที่พูดไปแล้วให้จงได้ครับ แต่อย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่ ความเท่าเทียมทางเพศความเท่าเทียมทางสถานะร่างกายความเท่าเทียมทางศาสนาไม่ใช่เป็นแค่งานจัดอีเวนต์นะครับไม่ใช่เป็นแค่ป้ายแต่มันคือคุณค่านะครับคุณค่าที่พวกเราคนไทยแชร์ร่วมกันเพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องห่วงครับว่าเมื่อรัฐบาลสามารถจัดตั้งได้ในเมื่อสภาเปิดนะครับกฎหมายกว่า 45 ฉบับหรือ MOU ข้อที่ 2 ที่ได้เซ็นไว้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบสมรสเท่าเทียมนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบ รับรองอัตลักษณ์ทางเพศ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราที่จะต้องผลักดันให้ได้ ก่อนที่จะมีการจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นงานจัดงาน World Pride หรือว่างานจัดการอะไรก็แล้วแต่ เพราะอันนี้คือการแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าการยอมรับว่าความหลากหลายคือจุดแข็งของประเทศนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำเสนอให้ได้ มันคือทั้ง soft power และมันคือ hard value ด้วย มันคือความเชื่ออันหนักแน่นของสังคมไทย ว่าคนเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพ ไม่ว่าจะเป็นศาสนา ไม่ว่าจะเป็นสถานะทางร่างกาย ถ้าเราสามารถนำเสนออย่างนี้ได้เนี่ย ไอสิ่งที่ต้องการที่จะจัดงานกันวันนี้ว่าให้มี World Pride วันให้ World Pride ปี 2028 มาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เพราะเราได้แสดงให้ทั่วโลกได้เห็นแล้วว่ากรุงเทพมหานครพร้อมแล้ว พี่น้องประชาชนคนไทยพร้อมแล้ว และประเทศไทยพร้อมแล้ว และเราเชื่อว่าคนเท่ากันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับเวลาครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับพันธมิตรการสร้างประเทศของเรานะคะคุณทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเรานั่นเองนะคะ